เนื่องจากช่วงนี้นะคะ นักเรียนใกล้สอบกันแล้วนะคะ ครูมิ้นเองก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งนักเรียนโรงเรียนวัดพลมณี แล้วก็นักเรียนวัดขุมทองนะคะ ที่ครูมิ้นได้สอน ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนนะคะที่เคยเรียนกับครูมิ้นมาก่อนนะคะ ครูมิ้นก็ขอร้องเพลงนะคะ สั้นๆง่ายๆนะคะ เพลงชัยชนะนะคะ ซึ่ง คุณป๊อต Modern Dog นะคะ ได้ร้องเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นศิลปินที่แต่งเพลงนี้คือคุณบอยโกสิยพงษ์นะคะ คราวนี้ครูมิ้นเนี่ยชอบมากนะคะ ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ผ่านเสียงเพลง สักนิดนึงนะคะ ไว้ ให้ใครเหงา ให้ใครเศร้า หรือใครที่กำลังเหนื่อยล้า หมดแรงนะคะ ขอให้จงสู้ต่อไป โอเคไหมคะ เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้น ฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้า ต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่ จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุด ทาง วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล ไม่รู้อีกนานแค่ไหน ถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม กว่าเธอจะได้มาถึงจุดนี้ต่อสู้ชีวิตมานานเท่าไหร่ และทุกๆครั้งที่ผ่านพ้นก็เพราะอดทนใช่หรือไม่ กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม อย่ากลัวแม้ว่าต้องเจอกับทางที่ดูมืดมน สักวันเธอจะผ่านพ้น หนทางที่แสนไกลจะยากเย็นสักเท่าไร จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพื่อให้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม และเพื่อให้รู้ว่า ชัยชนะนั่นคืออะไร เยี่ยมมากค่ะ เหลียวปุฉี่เจ๋งสุดๆ เหินปังเนอะ โชคดีค่ะ เฮาวินเนอะ